สวัสดีครับ วันนี้พวกเราห้อง อี ซี อี หนึ่ง เอ็น อาร์ จะให้ความรู้เกี่ยวกับเดือนสิบบุญข้าวสากนะครับ บุญข้าวสากเป็นประเพณีในวันขึ้น สิบห้า ค่ำ ซึ่งชาวบ้านจะจัดเตรียมสำรับอาหาร ซึ่งบรรจุข้าวเหนียวอาหารแห้ง เช่น ปลาย่าง เนื้อย่าง แจ่วบอง หรือน้ำพริกปลาร้า และห่อข้าวเล็กๆ อีกหนึ่งห่อ สำหรับอุทิศให้ญาติให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และนำไปทำบุญที่วัด
โดยจะเขียนชื่อเจ้าของสำรับอาหารและเครื่องไทยทานใส่ไว้ในบาตร เพื่อให้พระในวัดจับสลาก หากภิกษุรูปใดจับสลากได้ชื่อผู้ใดก็จะได้สำรับอาหารพร้อมเครื่องไทยทานของเจ้าภาพนั้นๆ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ